สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดนิดนึงกับแนวคิดทางปรัชญาที่อาจจะฟังดูยาก แต่จริง ๆ น่าสนใจมากค่ะ คือภววิทยา แล้วก็อีกคำคืออภววิทยาค่ะ เราจะลองย่อยๆ จากงานวิจัยที่เราดูกันมาให้มันเข้าใจง่าย ๆ เลยเหมือนแบบเพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ เราจะลองไล่เรียงกันดูนะครับว่าไอ้แนวคิดเรื่องการมีอยู่กับการไม่มีอยู่เนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จากทางตะวันตกไปจนถึงมุมมองฝั่งตะวันออกที่ น่าสนใจมากๆครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่คำแรกเลยภววิทยา นี่มันคือการศึกษาเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับภววิทยาเนี่ยว่าง่ายๆเลยนะครับ มันคือสาขาปรัชญาที่ถามคำถามแบบเบสิกสุดๆเลยว่า อะไรคือสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับ คือมันเป็นการพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติของการมีอยู่ หรือ being กับเรื่องการดำรงอยู่ existence อะไรพวกนี้แหละครับ
เป็นคำถามที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วจุดเริ่มต้นของคำถามนี้ในโลกตะวันตกนี่มันมาจากไหนคะ
ถ้าให้ชี้ตัวคนสำคัญแรก ๆ เลย ก็ต้องปาเมนิเดสครับ นักปรัชญากรีกโบราณ คือท่านเสนอไอเดียที่ตอนนั้นนี่ ถือว่าแรงเหมือนกันนะ คือบอกว่ามีแต่การมีอยู่เท่านั้นที่เป็นจริงแท้ ส่วนไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าไม่มีอยู่ หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ เป็นแค่ภาพลวงตา
อ๋อ เหมือนกับว่าความจริงต้องนิ่ง ๆ ไม่เปลี่ยน แล้วหลังจากปาเมนิเดสล่ะคะ แนวคิดเรื่องการมีอยู่นี่มันถูกพัฒนาต่อยังไงบ้าง ก่อนจะถึงยุคสำคัญสำคัญถัดมานะคะ
ครับ หลังจากนั้นนักปรัชญาก็พยายามตอบคำถามกันต่อว่า ไอ้สิ่งที่มีอยู่จริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะ เพลโตก็เสนอเรื่องแบบหรือ forms ที่เป็นต้นแบบสมบูรณ์อยู่อีกโลกหนึ่งเลย ส่วนอริสโตเติลก็บอกไม่ต้องไปไกล แก่นสารหรือ substance เนี่ย มันอยู่ในตัวสิ่งของนี่แหละ จนมาถึงยุคคานท์ที่เริ่มแบบตั้งคำถามกับความรู้ของเราว่า เรารู้สิ่งที่มีอยู่จริง ๆ ได้แค่ไหน หรือรู้ได้แค่สิ่งที่มันปรากฏผ่านประสาทสัมผัสเรา
ฟังดูเหมือนค่อยๆ ขยับนะคะ จากคำถามว่าอะไรจริง มาเป็นเรารู้ความจริงได้แค่ไหน แล้วไฮเดเกอร์ที่ได้ยินว่าสำคัญมากๆเลย เขาเข้ามาเปลี่ยนอะไรตรงไหนคะ
ใช่ครับไฮเดเกอร์นี่ถือว่าพลิกมุมมองครั้งใหญ่เลย คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปรัชญาเรามัวแต่ไปสนใจว่า สิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนี้คืออะไร แบบมองเป็นวัตถุแยกๆออกไปจากตัวเรา แต่เราดันลืมคำถามที่สำคัญกว่าคือ แล้วการมีอยู่ของเราเองเนี่ยมันเป็นยังไง เขาใช้คำว่า Dasein ซึ่งมันหมายถึงภาวะการดำรงอยู่ของมนุษย์จริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่วัตถุ แต่เป็นคนที่ มีประสบการณ์ มีอารมณ์ อยู่ในโลก อยู่กับเวลา มีอดีต ปัจจุบันอนาคต
อ๋อ
ครับ มันดึงปรัชญากลับมาสนใจประสบการณ์จริง ๆ ของมนุษย์เลยที่เขาเรียกว่าภววิทยาขั้นมูลฐานนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากถามแค่ว่าเก้าอี้ตัวนี้คืออะไร มาเป็นการที่เราเป็นคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้เนี่ย มันให้ประสบการณ์ยังไง แบบนี้พอได้ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนต่อยอดไปอีกนะครับ อย่างแนวคิดใหม่ๆหน่อยก็ภววิทยาณวัตถุ หรือ object oriented ontology ที่พยายามจะมองว่าทุกอย่างเลย ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของเนี่ยก็มีสถานะเป็นวัตถุที่มันดำรงอยู่ของมันเอง แล้วก็สำคัญกันเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้มนุษย์เป็นศูนย์กลางตลอดไป
โห น่าสนใจค่ะ ทีนี้ขอสลับฝั่งมาดูคำที่สองบ้างนะคะอภววิทยา อันนี้คืออะไรคะ
ครับอภววิทยาก็ตามชื่อเลยครับอะก็คือไม่ รวมกับภววิทยาก็คือการศึกษาเรื่องการไม่มีอยู่ หรือความว่างหรือ nothing non-being นะครับ แต่ตรงนี้ต้องย้ำนิดนึงนะครับ คือมันไม่เหมือนกับแนวคิดแบบสุญญิยม หรือ nihilism ที่แบบปฏิเสธทุกสิ่งอย่างนะ อภววิทยาไม่ได้บอกว่าไม่มีอะไรจริง แต่สนใจว่าไอ้ความไม่มีหรือความว่างเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับความจริงหรือการมีอยู่ยังไงบ้าง
ถ้าปาเมนิเดสบอกแต่แรกว่าการไม่มีอยู่เป็นแค่ภาพลวง แล้วแนวคิดอภววิทยาในตะวันตกเนี่ยมันเริ่มมายังไงหรือใครมาสนใจเรื่องนี้จริงจังค่ะ
ก็น่าสนใจครับว่าจริงๆ ปาเมนิเดสเองนั่นแหละ ถึงแม้ท่านจะปฏิเสธการไม่มีอยู่นะครับ แต่ก็กลายเป็นว่าท่านเป็นคนแรก ๆ ที่ทำให้การไม่มีอยู่เนี่ย กลายเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันในทางปรัชญาอย่างจริงจังขึ้นมา หลังจากนั้นเพลโตก็พยายามทำความเข้าใจสภาวะ การไม่เป็นหรือ is not แต่แนวคิดเรื่องการไม่มีอยู่เนี่ยมันมาเด่นชัดจริง ๆ ก็ช่วงหลังยุคไฮเดเกอร์อีกเหมือนกันครับ มีการกลับไปตีความงานของไฮเดเกอร์ในมุมที่เรียกว่าภววิทยาของความไม่มีบ้าง หรือไปดูแนวคิดของซาร์ตที่มองว่าแกนกลางของจิตสำนึกเราเนี่ย จริง ๆ คือความว่างเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ดูเหมือนว่าในทางตะวันตกเนี่ย แนวคิดเรื่องการไม่มีอยู่ มันมักจะมาทีหลัง หรือเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามกับการมีอยู่ที่มาก่อนเสมอเลย แล้วในปรัชญาฝั่งตะวันออกล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ต่างไปไหม
ต่างครับแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยเพราะว่าในโลกตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะในอินเดีย จีน ญี่ปุ่น แนวคิดเกี่ยวกับความว่างหรือการไม่มีเนี่ยมีบทบาทสำคัญ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ ยาวนานมากๆเลยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ อย่างในอินเดียนะครับ ถ้าพูดถึงพุทธศาสนาก็จะมีแนวคิดหลักๆ เลยคือ อนัตตา คือการไม่มีตัวตนที่แท้จริงถาวร แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ สุญญตา หรือความว่างเปล่า โดยเฉพาะในสายมหายานที่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันว่างจากแก่นสารเยาที่เราจะไปยึดถือได้จริง ๆ คือมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่หมายถึงมันไม่มีแก่นแท้ที่เป็นอิสระ ลอยๆ อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง
อืม ค่ะ
ส่วนในจีน ปรัชญาเต๋าก็พูดถึงเต๋าซึ่งเป็นบ่อกเกิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าจริง ๆ แล้วมาจากความไม่มีอยู่ หรือที่เขาเรียกว่าอู วู ก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงค่อยเกิดการมีอยู่ หรือโย ยุขึ้นมา เพราะฉะนั้นความว่างหรือความไม่มีเนี่ยเลยเป็นเหมือนต้นกำเนิด ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ตรงข้าม
โห ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ในญี่ปุ่น ปรัชญาเซน ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลจากทั้งเต๋าและพุทธมาอีกที ก็จะเน้นเรื่องความว่าง การปล่อยวางตัวตน การเข้าถึงความจริงแบบโดยตรง อย่างนิชิดะคิตาโร่นักปรัชญาสมัยใหม่คนสำคัญของญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็เสนอแนวคิดที่ซับซ้อนแต่ก็ลึกซึ้ง อย่างเช่น การมองว่าการมีอยู่ที่แท้จริงเนี่ยก็คือการไม่มีอยู่ในรูปแบบหนึ่ง เหมือนเช่น การไม่มีตัวตนที่มันตายตัว แล้วการไม่มีอยู่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการมีอยู่ด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนฝั่งตะวันออกนี่เขามองความว่างหรือการไม่มีอยู่ เป็นแกนกลางของความจริงได้เลยไม่ใช่แค่ส่วนเติมเต็ม หรือแค่ด้านตรงข้ามเหมือนที่ตะวันตกเคยเน้นนะคะ
ใช่ครับ มุมมองในจุดเริ่มต้นแล้วก็บทบาทที่แนวคิดนี้มีเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างมากครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้คร่าวๆนะคะ ก็คือเราได้เห็นภาพรวมของภววิทยาที่พยายามทำความเข้าใจการมีอยู่ ตั้งแต่ยุคกรีกมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ไฮเดเกอร์ที่หันมาเน้นประสบการณ์จริง ๆ ของมนุษย์ และเราก็ได้รู้จักกับอภววิทยาที่สนใจเรื่องการไม่มีอยู่หรือความว่าง ซึ่งถึงแม้จะมีในตะวันตกยุคหลังๆ แต่กลับเป็นแนวคิดที่มีมานาน และก็เป็นศูนย์กลางในปรัชญาตะวันออกหลายสายเลย ทั้งพุทธ เต๋าแล้วก็เซน
ถูกต้องครับ สรุปได้ครบถ้วนเลยครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่อาจจะอยากชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราลองเอาแนวคิดเรื่องการไม่มีอยู่หรือความว่างเนี่ย โดยเฉพาะในความหมายแบบตะวันออกที่มันไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่งอย่าง แต่เป็นการตระหนักถึงความไม่เที่ยงแท้ ความไม่มีแก่นสารอะไรที่มันตายตัว ลองเอามาใช้มองชีวิตประจำวันของเราดูบ้าง มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองสิ่งต่างๆ รอบตัว หรือแม้แต่มองตัวตนของเราเองไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าสนใจนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ